สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับโมอีกแล้วค่ะกับช่อง MENOW ค่ะวันนี้นะคะโมจะพาทุกคนมากินยำจากร้าน After Yum นะคะนี่เลยอันนี้โมสั่งมาเป็นชุดยำโคตรรวมนะคะก็มีหลากหลายวัตถุดิบมากเลยนะคะในนี้ก็โมสั่งมาในราคาห้าร้อยกว่าบาทนะทุกคนเออไม่เคยกินนะคะ After Yum ที่ดังๆอะเนาะวันนี้ก็เลยจะมากินพร้อมทุกคนนะก็จะมีกุ้งมีกุ้งเนาะแล้วก็มีปูม้าปูจืดอะไรอีกหมูยอแล้วก็ไข่ไข่อันเนี้ยเขาเรียกว่าไข่อะไรมาลองชิมกันเลยนะจ๊ะครั้งแรกเลยนะเนี่ยไม่ได้ไปถึงพัทยาก็เขามาเพิ่มสาขาในกรุงเทพแล้วก็จัดอืมอร่อยรสชาติก็คือกลมกล่อมเนาะกลมกล่อมเลยอะแต่ว่าเขาก็จะมีแบบว่ามะนาวเพิ่มเติมให้เราเผื่อแบบรสชาติลิ้นคนเราไม่เหมือนกันก็ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็บีบเพิ่มได้อืมอร่อยกินกับหอมแขกอืมปูม้าอืมคือร้านอยู่ใกล้บ้านโมมากเลยนะอืมอยู่ใกล้ห้างเอ้ยอยู่ใกล้ร้าน After Yum อะโมก็เลยสั่งสั่งเอาสั่งเป็น Delivery เนาะเพราะว่าขี้เกียจไปต่อคิวคะน้าลองชิมดูซิว่าจะอร่อยกว่ายำเขาไหม
โห มีทั้งปูนาด้วยเหรอ
ใช่ปูจืดมีทั้งไอ้หอยแครงนะ
อืม
เป็นไงเปรี้ยวหวานเผ็ดเปรี้ยวหวานเนาะ
ใช่ ถ้าเธอทำเองเธอมันจะไม่ทำเปรี้ยวแบบนี้นี่
อืมว่าไง
อร่อย
อร่อยเนาะ
ก็คือรสชาติยำแบบ
มาตรฐาน
อืมแล้วก็อร่อยมาตรฐานที่ควรจะเป็นอ่ะไม่เหมือนของเธอของเธอมันเฉพาะกลุ่ม
แต่เขาว่าเธอชอบของเขา
ใช่แต่แบบนี้ก็ชอบเขาก็กินได้หมดเลย
ปูดำ
อืม
อืม
อร่อย
แต่สำหรับเขาอะ เขา เขาว่ามันเปรี้ยวไป
เปรี้ยวไปเหรอ
อืม
เขามัน มันมันเป็นรสชาติของคนปกติ ปกติเขาก็กินกันแบบนี้
อ่าเขาไม่ปกติเหรอ
ไอ้ความเปรี้ยวระดับเนี้ย
อืม
อร่อยอ่ะ
นิวไม่ได้กินยำนานแล้วมากด้วย
อืม
มากแล้วด้วย วัตถุดิบก็ถือว่าสดนะทุกคนนะ เออ ก็ มาตรฐานที่มันควรจะเป็นอะ
โอ้ย
อืม
อืม
กินยำยำชิว
ไข่แดงติดฟัน
ๆฮะ
ไข่แดงติดฟัน
อืม กินกินหอมแขกด้วย หอมแขกอร่อย ถามว่าซดได้ไหมซดเหมือนน้ำยำเขาได้ปะ ซดได้นะ
สดได้ แต่ว่า น้ำยำเธอจะสดบ่อยกว่า
อืม อืม อร่อย แล้วแต่คนชอบแหละ
อืม
ตอนแรกว่าจะไปกินกันหลายทีแล้วทุกคน แต่ก็คือ ก็ยังไม่มีเวลาเนาะแต่ก็สั่งมาก็ได้ เพื่อความไม่ต้องไปนั่งต่อคิวไงเพราะว่ามันใกล้ๆเอง ยังไง
อ้าวแล้วนั่นเขาเห็นเธอซื้อมาสองกล่อง
ก็เนี่ยใส่รวมกันหมดแล้ว
ที่กล่องหนึ่งมัน
มันมันเป็นสองถุง
ที่กล่องหนึ่งคืออะไร
เขา จริงๆเขาทำเขาก็แยกถุงไงเพราะว่าถุงมันเล็ก
อืม
เขาก็เลยสั่งมาสองถุง ไอ้คนตัวสูง
อ๋อ หมดเฟรม ฉีกให้ครึ่งหนึ่ง สองขา
คือทำไมอ่ะ
เออฉีกให้สองขา เพราะเขาชอบกินแบบเล็กๆน้อยๆอ่ะ
อืม
พอแล้ว เดี๋ยวต้องไปอาบอบนวดต่อ
โอ้ย
<laughs>
วันนี้นิวต้องไป นวดตัวเหรอ
บ้าไปทำงาน
อ๋อ
ไปนวดบริการลูกค้าผู้ชาย
อืม นวดอะไรปะ
พูดจืด
ตื่น
อืม
หมูยอ
ไม่แต่วันนี้ต้องไปอาบอาบอบนวดจริง แต่ไปทำงานไปร้องเพลงนะ อ่ามีหอยด้วยเหรอเนี่ย
อาคาง ไปร้องเพลงแล้วก็ไปนั่งดูผู้สาวเหรอ
อืม
สวยไหม
สวย
สวยมากไหม
ก็ประมาณหนึ่ง
ไม่มีหวั่นไหวมั้งปะ
ไม่มีเลย
มองตา
เนี่ย
เจอผู้หญิงสวยๆแบบว่าเป็นอาหารตาเหรอปะ
โห โหเรื่อง พูดเรื่องเรื่องสวยอะลูกค้าเมื่อคืนคือแบบ ชุดใหญ่จัดเต็มอะ
ใช่เหรอ
เออ เขามาวันเกิด
ที่ไหน
ที่นาสโมเขามาลูกค้ามาวันเกิดแล้วก็แบบแต่งตัวแบบ อย่างโป๊อะโป๊แบบ
อืม
แทบจะแบบเสื้อในตัวเดียวอะ เป็นเป็นเป็นเจ้าของวันเกิดอืมแล้วคนอื่นก็แบบโห
สมัยนี้เขาก็แต่งกันอย่างนั้นแหละ สวยไหม
สุดอะ
สวยไหม ถ้าโสดเป็นไง ถ้าคุณโสดคุณจะเป็นยังไง
ก็เป็นเหมือนเดิม
ไม่เชื่อจะบอกว่าตอนนิวโสดนิวเจ้าชู้มากเลยนะทุกคน
อืมอย่ามาแซว เมื่อวานแบบทุกคนแบบ happy มากอะแบบเฮ้ยเขามีกำลังใจในการทำงานหน่อย
โอ้โหแล้ววงเธอก็คือ วงเธอก็คือไม่ธรรมดา
อืม
อืม อร่อย
เออเขาว่าหน้าเขาแก่ขึ้นเยอะเลยอะ อืมอายุ
ก็เธอแก่
อืมเอามาบูลลี่กันเลยนะ
เราอายุตั้งเท่าไหร่กันแล้ว
นั่นเลย
ตัวช่วยได้ก็คือต้องไปคลินิกเท่านั้นน่ะ เพราะว่าปกติเธอก็ไม่ค่อยดูแลตัวเองอยู่แล้วครีมเคิร์มนางก็ไม่ทานะทุกคน
อืม อืมไม่
แต่เขาอะเป็นคนแบบผิวขาวไง แต่แล้วก็ไม่ค่อยออกแดดก็เลยไม่ดำ
พอละ
แต่จริงๆอะอนาคตอะมันฝ้ามันจะขึ้น เพราะว่าป๊าเวลาป๊าขึ้นไปบนเวทีอะแสงไฟอะสาดเข้าหน้า แสงไฟมันรุนแรงกว่าแสงแดดอีกเปล่าวะ จริงนะเว้ย เนี่ยโมก็เป็น เล็มเล็มเล็ม วันนี้ก็นั่งกินก็สบายๆเหมือนเดิมเหมือนกับที่ทุกครั้งแหละเนาะทุกคน ก็บอกว่าช่วงนี้กรุงเทพร้อนมากเลยไม่รู้ต่างจังหวัดร้อนขนาดนี้หรือเปล่านะโคตรร้อน ร้อนแบบสี่สิบองศาเลยค่าไฟต้องแพงแพงแน่ๆแน่ๆเลยถ้าโมไม่อยู่โมก็เปิดแอร์ไว้ให้น้องแมว กลัวน้องแมวร้อนอืมอร่อยไปแล้วจ้ะทุกคน ไปแล้วค่ะกับ After Yum กับเมนูยำโคตรรวมเนาะโอ้ยแต่มันเยอะมากเลยนะทุกคน อันนี้ห้าร้อยกว่าบาท เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้โมด้วยนะคะ กับช่อง MENOW ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย